กันทุกงวดเลยให้ชื่นชีวา
แม่รับรางวัลด้วยนะด้านซ้าย
และถาวร
ของกูคงจะหมดแล้วล่ะ
ขอบคุณครับ
เอามาก็หม้อเบลอเลย
ขอบพระคุณแม่ตุ๋ย นะครับจาก นครสวรรค์นะครับ
ขอบคุณนะครับ
มองยงยุทธด้วยยงยุทธไป
ขอบคุณมากครับ
ให้ชื่นชีวา และถาวรก่อนจบคำพร
ครับ
ผมขอเปิดเผยขอบคุณอีกครั้ง ยังรักเหมือนเคย จะไม่ลืมท่าน เลยรักท่าน วันทา
เป็นช่วงเวลาเดียวที่
ขอบคุณเสียงปรบมือ
ขอบคุณครับ
ชมพูครับ
ด้วยนะ
เดินทางผ่านมาทางนี้พอดีนะฮะ
เดินมาจนท้ายตลาดแล้วได้ยินเสียงใครร้องเพลงก็ไม่รู้
แต่ค่าข้าวแล้วเดี๋ยวรอตรงนี้
ช่วยเมตตา
เดี๋ยวเดินเข้าไปดูข้างในแล้วกัน
กับผมคนยากคนจนด้วยเถอะครับ
โถ
ผมมาขอทานตั้งแต่เช้าแล้วผมยังไม่ได้เงินเลยครับผม
ขอทาน โถไม่ได้เงินเลยนะพ่อคุณ
ยังไม่ได้เลยครับอันนี้ของปลอมทั้งนั้น
ยังไม่
หมายถึงฉันใช่ไหม
ของปลอมทั้งนั้นเลย
หมายถึงผมครับ
คือว่า
กูก็มาหม้อเบลอเลยได้สองสามใบ
โถสงสัยยังจะไม่ได้กินข้าวกันเลยวันนี้
น่าสงสารจัง
เดินมาท้ายตลาดแล้วพี่มีสักห้าสิบบาทไหม
โอ้ยพี่ก็ยังไม่ได้เหมือนกัน
เมตตาผมด้วย
นี่เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะ
อ้าว ป้าแตนจากบ้านกกอก
ไม่ใช่ ยงยุทธลูกหยี
ดีนะมึง
ครับผม
เขามากันสองคนเราก็มากันสองคน
สองคน สองคน
แบ่งกันเลยดีกว่า
ผมเลือกก่อน
ให้เลือกก่อน
อ่ะฮะ
แต่คนนี้ของผมนะ
เออเอองั้นไม่ต้องเลือกแล้วล่ะเก็บหอยเอารุ่นเดียวกันมาให้กันซะแล้ว
ไหนจ๊ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวฟัดให้เหนียวไว้เลยนะ
คุณชื่ออะไรกันล่ะครับ
ชื่อว่าชมพูจ้ะ
ชมพู
จ้ะ
พี่เองชื่อว่าเพิงนะชมพูจะรังเกียจหรือเปล่าถ้าผู้ชายจนๆอย่างพี่เพิงคนนี้เนี่ย จะขอปกป้อง แล้วก็ดูแลชมพูคนนี้
ขอแค่หนึ่งคำถามเองจ้ะพี่
พี่ไม่เจ้าชู้
ไม่เชื่อ
จริงๆจ้า
เดี๋ยวจะถามแม่ตุ๋ย
ถามเลย
เรา เราจะปกป้องคุณจนถึงคุณได้เงินคนแก่ เราจะช่วยกันดูแล
พระเอกผู้นำทีมงานครับกับนางเอกคู่ฝันแตงโมรัตติมานะครับรับใช้ผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน
พี่ขอเป็นคู่เคียงข้าง
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือครับ
นวลนางไม่ห่างเลยนะ พอฟ้ารุ่งคนซื่อเปิดใจให้ซื่อภาษา หวังไว้ จะได้ วิวา ยืนยันคำมั่นสัญญา ฟังเถิดนะ ชื่ อเถิดนั้นเสนอสนองเกี่ยวดองกันนั้น นั้น สัจจวาจา
อยากเชื่อก็กลัวช้ำชอกโดนหลอกเสียจนเหนื่อยล้า ดูแล้วไหล
น่ารัก
กันลอน ออดอ้อนเก่งจังเธอจ้า ถลำคงช้ำบุรา ทั่วเพ มาเป็นทั้งพา ใช่เปล่าน้อง จริงเปล่าน้องเอ่ยบอกรักหนู เจ้าชู้เปล่าน้องน้อง และแกง ไก่กา
รับรางวัลด้วย
ฟ้ารุ่งคนดีรักได้
ขอบพระคุณแม่พันเช้าจากพิจิตรนะครับ
แค่ใคร ที่ไม่ มุสา ลูกเมียไม่มี สุขีไม่มีกังขา ซื่อตรงยืนยงตีตา เด็ดเดี่ยวใจเดียวการดาใหม่ก็รัก เก่าก็รัก
ขอบคุณครับ
จะนานเท่าไร จะให้ความรัก รัก เชิดชูบูชา
สมานฉันฝันใฝ่
ครับ
รักใคร เป็นฝั่งเป็นฟ้า เมื่อพบคนที่ใช่ ไปไหน ใครก็อิจฉา แน่วแน่ เที่ยงแท้ ศรัทธา
ดวงเนตรช่วยเวทนา
สวยจัด
กอดสักนิด
รออีกนิด
จะเฝ้า ถนอมหอมแก้มสักนิดนิดปรบมือเชียร์มา
ปรบมือให้ดังเป็นกำลังใจครับผู้ชมที่เคารพรัก
ชมพูก็พาเจ้าเพลิงไปบ้านครับไปทำนะครับเอกนฤพลพรทวีนางเอกพรพันธ์พร
ไป
แม่
ทวีนะครับทีมงานนะครับ พรทวีสั่งมาเยี่ยมยามถาม
มีอะไรลูกฮะ
ตอนนี้น่ะฉันมีความรักกับแม่รู้หรือเปล่า
ข่าวกันขอบพระคุณครับ
โอ้ยตายจริงนี่ลูกของแม่มีความรักมันค่ะลูก
ใช่แล้วแม่
ถ้าอย่างนั้นก็ดีเลยถ้าเกิดว่าลูกของแม่รักใครชอบใครก็รีบไปบอกเขาเขารู้เนื้อรู้ตัวแล้วถ้าเกิดว่าตกลงปรงใจยังไงแล้วเราก็มาบอกแม่เดี๋ยวแม่นะจะจัดการไปสู่ขอให้นะลูก
แม่พูดแล้วนะ
จ้า
ฉันจะรีบไปแล้วกัน
เออรีบไปแล้วก็รีบกลับมา
โชคดีนะลูกนะ
โชคดีนะน้อง
แอบรักสายพินอยู่เจ้าพุทธนะครับมาดักหน้าสายพิน เพื่อจะบอกรัก
สวัสดีจ้าสายพินจ๋า
ฉันว่าดีจ้ะไม่เจอตั้งนานนะพี่
สวยจังเลยสวยขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
ไม่หรอกมั้ง
นี่สายพินพี่บอกตามตรงเลยนะที่พี่มาดักเจอเธอวันนี้น่ะมีความในใจอยากจะบอก
พี่มีอะไรเหรอจ๊ะ
พี่รักเธออยากได้เธอเป็นเมีย
เออแต่ฉันไม่ได้รักพี่แบบนั้นนะ
เมื่อเจอคนสวย หัวใจมันสั่น
ควงพี่แน่นหรือเปล่า ทุเรศมากเลยน่าเกลียด
ระวังตัวให้ดีนะ
เมื่อเจอคนสวยหัวใจมันสั่นน้องจ้ารักเจ้าไม่ยอม สวยๆแบบนี้เดี๋ยวมาเสียหรอกแม่ดอกคำพวยสวยเหลือเกิน
น่าเกลียด
เห็นวิวแล้วเสียวสู้มองดูแล้วซาบซ่านเห็นวิวแล้วเสียวสู้มองดูแล้วเสียวซ่าน มา
น่าเกลียดที่สุดเลย เต้นอะไรเนี่ย
เขาเล่นดนตรีมา มาพี่ได้ไหม ขอให้พี่มาสองครั้งขอมาสักที ไม่ได้ที่ก็ อ๋อนั่นสิ แม่ดอกจำปีขอพี่มา
ต้องเลย
เอาแต่คิดว่าเธอนั้นน่ะจะมารักหรือจะไม่รักอะสินสอดของพี่ก็พร้อมแต่พี่ไม่ยอมที่จะอกหักอะดูดูกันไปนานๆทำไมเธอช่างน่ารักชะมัดอะมันห้ามใจแทบไม่ไหวพี่อยากเข้าไปฟังกับเธอสักครั้งอะหลงรักลูกสาวกำนันจะให้พี่นั้นทำยังไงดีแล้วพ่อน้องว่ายังไงครับพี่จะเข้าแล้วไปขอสักที
แหม
เฮ้ยเอวมันดีว่ะ
เอาดีๆดีเอาดีๆได้ไหมเบบีพี่จะขยี้ขยำเจ้าบุกไอ้ปั๊บให้เธอหมดปี
ทุเรศที่สุดเลยน่าเกลียด
อ้าวเฮ้
ลมจะหมด
ช่วยด้วย จับไว้เลยนะ น่าเกลียด ช่วยด้วย ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย
เจ้าไพรครับได้ยินเสียงสายพินร้อง สายช่วยเหลือ มารีบไปดูครับเกิดอะไรขึ้นกับสายพิน
เอาแก้ว
ช่วยด้วย
สายพิน
สายพิษจ๋า
หลบไป
เจ้าไผ่เข้าเขาขวางเอาไว้นะครับ
ออกมายืนท้า ตัวข้า ประท้วงแฟนใครก็ห่วงเล็งเห็น อย่าให้มึงทำได้ ที่ดาวร้ายขี้เล่น ที่มึงมีเพน โลดโผน กูจะทิ่มแทง ให้หมดแรงต้านทานนี่เมื่อจาน หรือโจร
กลางวันส หนังสือเด็กกลางคืนไล่ปั้มผู้หญิงนะครับ
ไม่เป็นไรนะ
ยอด กูว่าเด็กนักเรียนมันก็ปั้มไม่เหลือ
ขออภัย
ถ้าจะเป็นจานหรือเป็นโจรแต่ก็คนละจ้าฟังไว้น่าดีเจ้า
พี่กาวเหรอ
ก็เพราะตัณหา
ย่อขาทำไม
เอ๊ะจึงพาจานเฮา อยากได้แม่สาวไม่สน จะจ้วงโจบจูถ้าครูสอนไม่จ้าอาเด็กดื้อตัวดำเดียวโดน
หมายก็ดำทั้งคู่แล้ววะ โอ้โห มึงไม่น่าสอนนักเรียนได้นะมึง
พี่ภัย
สายพิน
เป็นถึงขั้นอาจารย์เลย
จ๋า
คราวหน้าคราวหลังจะไปไหนได้บอกพี่ เดี๋ยวพี่ภัยเนี่ยไปเป็นเพื่อนเพราะสมัยนี้เนี่ยมันน่ากลัวไว้ใจใครไม่ได้ และที่สำคัญที่พี่ตามเจ้ามานั้น เพราะมีความในใจจะบอก พี่หลงรักเจ้าตั้งแต่แรกพบแต่ไม่กล้าบอกกลัวพ่อกำนันน่ะ เขาจะว่าพี่เอาได้ เพราะพี่เป็นคนไร้บ้าน ไม่มีที่ซุกหัวนอน แต่ว่าเจ้าไม่รังเกียจพี่ใช่ไหม
ไม่รังเกียจหรอกจ้า
น้องบูมด้านหน้าครับ
ถ้าเกิดว่าพี่จริงใจนะ
ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณคุณยายแมวนะครับจากบางโปรงสมุทรปราการนะครับ
ครับผมขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอ่ะน้องวิวด้านขวาด้วยขอบพระคุณรางวัลน้ำใจนะครับ
ขอบพระคุณ
ที่มอบบูมก็น้องวิวครับน้องบูมด้านขวา ขอบพระคุณครับ
ขอเวลาสักครู่นะครับ ให้น้องบัวมาลีเทพและน้องวิวสุทธิตานะครับ
ครับ
พระนางคู่ฝันได้รับรางวัลจากท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน
ขอบคุณครับ
เต่าเตี้ยอยู่ข้างล่างร้องไปก่อนลูก
ครับผม ขอบพระคุณครับ ขอเวลาสักครู่นะฮะตอนนี้เรื่องตังต้องมาก่อน
ลองทำเป็นสาวเลย
ขอบพระคุณครับแม่
ขอจองทุกห้องหัวใจ
ขอบพระคุณเสียงปรบมือครับ
ทุกเมื่อเชื่อไหม ที่ไฟ ที่ฝัน เคียงคู่ครั้งใคร ไม่ไกลกัน รีบมาเป็น สะใภ้ ของคนสุพรรณตอบตกลง สินั่น
ขอบคุณครับ
ช่วยยืนยันสัญญา
ขอบคุณด้วยความเมตตาที่หยิบยื่นให้นะครับ
ผิวดำไม่ธรร
คุณพี่กุ้งนะครับ
มดา
ครับผม
ขอบคุณครับ
ลงน้ำทำกลัวช้ำรา รักจริงพระเจ้า รีบมาขอแต่ง รักไหม
งั้นไป บอกแม่ ไม่แปลเปลี่ยนแปลง ขอบคุณแม่บานเช้านะครับจากเรา
ขอบพระคุณแม่บางช้างนะครับ
ฉันแกล้มแดงเป็นแรงใจด
จากพิจิตรนะครับ
น้องบูมน้องบูม รางวัลด้วยขอบพระคุณครับขอบพระคุณความรักและความเมตตาที่มอบให้นะครับ น้องวิวด้วยขอบคุณครับ
ำคู่ควัน ทุกวันทุกคืนช่วยพยุงหยิบยืนชูชื่นมิช้ำ
หนี ไปไหน ได้ผู้นำการันตีถูกต้องรุ่งรองดังเป็นผู้ชมชมช่ำแม่งและดังยินดี
ศรัทธาด้านหน้า เวที เวทนา หัวหาปราณี จะเก็บใจเจ้านี้ ไว้ที่หัวนอน
เคียงข้างเป็นดาวเธอหน้า ขึ้นช้าช้า ไม่จางจากจอ
ขอหอมแก้มแทนผู้ ชมก่อน
ทะเลกลนอ่อนวอนไว้
เมื่อรักเข้าใจในความรักก็พากันกลับบ้าน
รีบกลับบ้านเถอะ พี่จะพาเจ้าไป
พ่อกำนันเพชรครับ
ไปส่งบ้าน
นี่ครับ
แม่แต่งตัวน่าจะได้อีกสักสามพันเนี่ย
เอออยู่หรือเปล่านะมึงก็ร้องมกราให้เขาฟังสิเพื่อได้ยิน
ไม่ทันแล้ว
ทำไมอะ
เมานอนเกือกขี้ไปแล้วมั้ง
ปากดี
แม่ลูกไม่อยู่ถวายเจ้าที่สักดอกเป็นไง
มึงอะ
โอ้โหอ๋อ เออมึงไปไหนกันมาเนี่ยเดินจูงมือกันมาเนี่ย
อ๋อพอดีผมเพิ่งเพิ่งเคยมาอยู่กลัวกลัวหลงทางครับ
อ๋อเอาใจมันมา
ก็เลยให้เขาจูงมา
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวแป๊บรอพ่อแป๊บ
เดี๋ยวเขาขึ้นบันไดไม่ถูกไงพ่อ
รับ รับรับรับรางวัลด้วยครับ
หนู
มึงอะไรไม่ต้องหนู
มันมันหนูไหนหรอ
ขอบพระคุณนะครับที่มอบรางวัลน้ำใจให้กับ
แม่
ดาวเก้ายอด
กำนันเนี่ย ได้รางวัลเยอะให้พ่อตลอดเลย
เพื่อน
ฮะ
เพื่อน
น้องเพื่อนรางวัลด้วยขอบพระคุณรางวัลน้ำใจนะครับ จากคุณแม่
ขอบคุณนะคะ
อรยานะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
มารยาลูกพ่อขุน
มีนามสกุลด้วย
ใคร
ไม่รู้พูดไปก่อน
ขอบคุณค่ะ
ไม่เพื่อนมันเนี่ยนะ
ทำไม
มีประชุมวันไหนมั่งเดี๋ยวดูก่อน
เออดูให้ดีนะ
แม่แต้วอะ
ทำไมทำไม
ดูวันประชุม มีประชุม
ดูนานนะ
วันนี้วันพระใหญ่อันเนี้ย
มึงรู้ได้ไงอะ
ตอนเนี้ยมี เกศพระเห็นอยู่เนี่ย พระใหญ่นะ
อ๋อแกมีลูกไหมเหรอ
ไหนอะ
นู่นเนาะ
ทางด้าน เจ้าเพลิงนะครับชมพู
พ่อ
กลับมาที่บ้าน
เงียบงอมแล้วตลาดมึงไอ้ชมพู
จ้าฉันกลับมาแล้วจ้าแต่ว่า ไปซื้อกับข้าวตั้งแต่เช้าก็ไม่ได้กับข้าวหรอกจ้า
อ้าวแล้วใช้ไปซื้อกับข้าวแล้วไม่ได้กับข้าวยังไงบ้างมึงเนี้ย
คือพอดีว่า ฉันไปเจอผู้ชายคนหนึ่ง
เฮ้ยแม่เขาด่าใครนะ
เตี้ยแล้ว
เตี้ย
เขาเรียกเตี้ย
เขาเรียกเตี้ยเขาไม่ได้ด่า
คิดว่ามายืนด่าอีเหี้ยอีเหี้ย
เขาเรียกเตี้ย
โอ้โหกูกะสตาร์ทเลยเมื่อกี้ไอ้ด่าใคร
งามไส้นี่หูก็ไม่ดี
แม่พร้อมบวกตลอด ชีวิต
หมากับข้าว
จ้ะกับข้าวไม่ได้แต่ว่าไปเจอขอทานก็เลยพาขอทานมาบ้านจ้ะ พ่อเป็นไร หน้ามืดเหรอ
ให้ไปซื้อกับข้าว
จ้ะ
ขอโทษลูกสาวพ่อ ขอโทษด้วยมันเยอะอะมัน
แม่
พันไปหมดอะ
ฝากหนูก่อนไหมพ่อ
แม่เดี๋ยวรักษาเอง ใช้ไปซื้อกับข้าว
จ้ะ
กับข้าวไม่ได้
ไม่ได้เลย
ได้ขอทานข้าววัด
จ้ะ
แม่โวย
โอ๊ย
มันต้องได้อย่างนี้
ทำไม
แม่ไม่เสียชื่อเป็นลูกสาวกำนัน พ่อใช้ไปซื้อกับข้าว
เออ
กับข้าวไม่ได้
เนี่ย
หาข้อฐานเข้าบ้านแม่เพิ่งพาข้าวพากันออกอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนที่รับรางวัลก่อนเต้
ไปไหนหมอไปไหนนะ
เรียกกันในมั่ว
เอา เอาเออ
วุ่นวายมั่วตัวไปหมด
กันให้
ให้มันดูวุ่นวายก่อนเดี๋ยวเผื่อได้
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณแม่ติ๋มนะครับ
ขอบคุณครับ
เพราะ
อะ
ชุดแกนี่ดีเนาะ
ไป
ปฏิทินเนี่ย เขาแม่ปฏิทินที่ซื้อแกนี่มันดีจริงๆว่ะ
เกี่ยวอะไรมันก็เหมือนกันปฏิทินนะ
มันจะมาเหมือนกันยังไง ของคนอื่นเขาล่ะบอกให้เลิกงามยามดี
เออ
ของแกนี่ดี
เออ
บอกหวยด้วย เนี่ยไม่เชื่อดูดินี่เลขจะออกแล้วนี่ไหน ไหนเฮ้ยพี่พอพอ ออกแล้วอุ้ยอุ้ยซูนเด่นซูนเด่น เฮ้ย
ขอบคุณครับ
หนึ่งลอง อันนี้อุ่นตาพ่ออุ้ยแต่หนุ่มเขาขีดยาวๆว่ะพ่อ
ก็เป็นธรรมดา
อุ้ยเฮ้ยจะออกแล้วจะออกแล้ว
เอออีเตี้ย
จะออกแล้วพ่อจะออกแล้ว
ไอ้ที่ผ่ายเนี่ย
นี่ทำไม
พอคุ้นหน่อยเขาเล่นหัวอีเวน
มันบอกหวย
ไม่ใช่หวย
ไม่ใช่หวยแล้วนะ อะไรอะไร
คอกหวย
น้องโบน้องโบ ไม่พลาดนะน้องโบเที่ยวนี้
มันมึงมั่นใจป่ะ
มั่นใจมั่นใจแล้วนี่
ไอโมได้แล้วหรือมึงอะ
โอ้ยนานๆที
สวัสดีครับกำนัน
โบไม่
สวัสดี
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ไอ
น้องโบ
ผม
กู โอ้ย ร้อนนะเนี่ยร้อน
ดึงห่าง ขอบคุณครับขอบคุณมาก เอาละอีตอนเนี้ย
ขอบคุณแม่บานเช้านะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่นะคะ
ดีไหมยาว
เนี้ยไม่พลาด
จากจังหวัดพิจิตร
ไม่พลาดอีเนี้ยไม่พลาดละ
ดาว ยาว
นะ
ขอบคุณนะคะ
ได้รางวัลบ่อยๆได้ดีไหม
เดี๋ยวมาคุยด้วยแป๊บ
โอ้โหแม่ง
เรื่องตังเรื่องใหญ่ไง
หัวหน้าไม่คุยเลย
ขอบคุณมากรางวัลน้ำใจที่ผายแม่กูยังเข้ามาไม่ได้
เฮ้ยหูดีๆมาฟังอย่างนี้พูดอะไรนะ
เขาบอกของใคร
เขาก็คุยกับมึงนะแน่
เออ ขอบคุณครับ
เออเขา ปากติดติด
เฮ้ยตีแม่มึง
มึงจะไปตีเขาตั้งไงเล่า
มึงไม่น่าได้เลยเนาะ
ตะปูซี่นะต่อเข้ามาเลยแม็กไม่ต้องอะ
โอ้โห
อยากได้จัดอะ
ไอ้นักสตรีน
ใจเย็นๆแม่เขาตื่นเต้นเออ
เออ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ลั่นเจ๊
ทำไมอ่ะ
ดีไหมได้รางวัลบ่อยๆดีไหม
ไม่ดีอะ
ทำไมอ่ะ
เสียจังหวะลิเกหมดเล่นไม่เข้าเรื่องสักทีเนี่ย
โอ้
มึงได้ปากดีจริง
เออ
ไอ้เหี้ยพูดไปไม่น่าได้เงิน
เนี่ยเอาอีกแล้วกูจะเข้าเรื่องรู้อีกแล้วไปเอาให้เสร็จๆไป
โอ้ย
เบาได้เบ
มารางวัล
ขอบคุณครับ
า
สวัสดีครับผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
หวัดดีขอทานเลย
ผม เป็นขอทานครับ
รูปร่างรูปตาก็ดีนะผิวพรรณวันนะมึงอะ
ครับผม
ทำไมเป็นขอทานนะ
จนครับ
อ๋อจน
ครับผม
ทำไมถึงจน
ไม่มีจะกินฮะ
เพราะอะไรถึงไม่มีจะกิน
ไปถามพ่อมึงดูอะ
เออพ่อมาด้วย
ถ้าเวลานี้คงไม่รู้เรื่องอะ
ทำไมครับ
อ่า
เขาง่วงเหรอฮะ
เมานี่ ที่หมายเรียกกูเปิดรถเป็นสิบรอบ บอกให้ออกไปนอกกินข้างนอกก็ไม่เอา
เอา
เออ
ไปแกไม่จบวันนี้ไม่จบ และสำคัญต้องมาให้กันวันนี้ด้วย
เออ
มันงานหน้ามันไม่มี
ไม่เอาหรือไงล่ะมึง
งานมันมีวันนี้มึงจะมาให้เขาให้วันไหน
เออ
เขาให้มึงก็บ่นนะ
เอาเอาเข้าเลยเข้าเลย
ไอ้ชิบหายไอ้ยังกูไม่ได้กูยังไม่บ่นเลย
เออ
ไอ้สติพอได้เยอะบ่นอย่างนั้นอย่างนี้ไอ้ควันว่าไง แหม จะไม่มีเงินทำนมหรอก
จังไร รู้ดีไอ้กวาดตับรู้
เออ
ผม
ว่าเขาจะทำนม
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผมไม่มีงานทำ
เออ
ผมก็ไม่รู้ว่าจะไปพึ่งใครก็คงจะมาขอพึ่งใบบุญของกำนันแล้วครับ
ไม่เป็นไรหมาถูกที่แล้ว ไม่ต้องไปเล่ร่อนที่ไหนต่อไปนี้ มึงมาอยู่บ้านกูเลย
เฮ้ย เอาอีกแล้วไอ้สองตัวนั้นยังไม่พออีกหรอกมึงรับเข้ามาใหม่อีกแล้วเนี่ย
ลกคนนี้ก็ลกยาวไอ้เพื่อน
มันเป็นคนดีหรือเปล่าเนี่ย
คนดีมึงเชื่อกูฮะ
มึงรู้ได้ไง
อัดดูก็รู้คนดี
อืมอ่ะ
วัวคนดีวัวคุ้ม
เขามีแต่ผี
พี่คุ้ม
โอ้ยยังไม่เกี่ยวเลยนี่ว่า
คุ้ม
โง่นะมึงเนี่ยเออเอออยู่ก็อยู่
เออ
เป็นคนใช้แล้วกัน
เป็นคนใช้นะ
ได้ครับผม
แล้วก็ที่หลับที่นอนยังไม่มีอะไปนอนกับไอ้คนใช้เก้าก่อน
มีคนใช้เก่าแล้วคนใช้เก่าอยู่ทางไหนครับ
ไอ้ไผ่เนี่ยไอ้ไผ่
ฮะ
คนใช้ไม่เนี่ยเอาว่าดี
เออได้ได้ได้
ไอ้ไพ่
เฮ้ย
มึงอยู่นี่เหรอเนี่ย
ไอ้เพิง
ไอ้เต้า
มึงมาทำไมเนี่ยฮะ
กูก็มาหางานทำมาดิ
กูอยู่ที่นี่ก่อนมึงมึงมาทีหลังเพราะฉะนั้นมึงก็ไปซะอย่ามาวุ่นวาย ถ้าวันนั้นมึงไม่ได้กูแล้วก็มึงตายแน่
มึงอย่ามาพูดมากเลยเขาเป็นอวดเก่งมึงก็เข้าข้างมันสิมันไม่ใช่คนธรรมดามึงจะยังไงกู
มึงอย่าพูดมากมึงมาทีหลังมึงก็ออกไปซะ
มึงตบกูกูจำได้ดีวันนี้กูจะเอาคืนมึง
แล้วทำไม มึงกลับไป
มึงต่อยกูไหม
เอาดิ
มาดิจะยังไงอ่ะ
มาดิ มึงจะเอาไงอ่ะฮะ
เฮ้ ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่ลีลีเข้าซ่านเข้าสนาครับเปลือก
นี่สมน้ำหน้า
โอ้โหสองฝั่งเลย
แม่ตบกะกะให้กูนั่งวิวแชร์เลยดูแล้วเนี่ย เออแม่กูเห็นมึงรักกันแบบนี้กูก็สบายใจกูเนี่ยเจ้าของบ้านเห็นคนใช้รักกันเนี่ยแม่แม่เป้มปิ่มอึ้มใจนะมึงว่าสามัคคีกันนะดีมากมึงว่าสามัคคีคืออะไร
สามัคคีคือพลัง
ไม่ใช่สามัคคีคือพระป้า
คือพระป่ายังไง
พระป้าสามัคคี
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยกูทำท่าจะโกพวกมึงแล้วเนี่ย
ไปซะ
กูไม่ไป
กูไม่อยากเห็นหน้ามึง มึงเนี่ยมาทีหลังกูอยู่ก่อนมึงเพราะฉะนั้นไปหาบ้านอื่นอยู่บ้านนี้ไม่ต้อนรับ
มึงหนาวหรือเปล่านะ
ทำไม
ฟันออกปากเชียร์
พ่อมึงตาย
โอ้โหเอาเลย
มาดิมามาดิ
ฮ่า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 ชักช้าอยู่ใหญ่ เอาฮ่าฮ่าให้ถ้าต่อไปได้ไทยดังนั้น เอาฮิฮิฮิดูให้ดีเขาลีลาดกัน
นี่โดนเป็นครั้งที่สอง
โทษทีครับลืมตัวกำนัน
ไม่เป็นไรสองทีแล้วมึงอะ สองทีสองทีเอาอีกทีอะ
ไม่เอาผมเกรงใจครับ
นี่มันรู้จักเกรงใจมึงไม่รู้จักเกรงใจอะไรเลยเข้าใจป่ะ
ครับผม
ผมไม่ทำผมไม่ทำ
นี่คนดีเนี่ยเป็นพี่มึง
ระแวง
ไม่แน่เฮ้ย มีอะไรกันป่ะหัวหลังความเดิม
ไม่มีอะไรครับ
เฮ้ยบ้านนี้ข้อนะ อย่าทะเลาะวิวาทเข้าใจป่ะ
เข้าใจครับ
อย่าทะเลาะวิวาทในบ้านของกูณทีนี้อย่าทะเลาะวิวาท
ครับผม
เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
โอเค
ไปซะกูไม่อยากเจอหน้ามึงมึงมาดิมึงก็ไปเลย ไปดิ
มันไม่รู้เรื่องรู้ละ
ทำไม ฮะ
เอาเอา
ฮะ
เอาเนี่ยเอา
ไปดิ ไป
เดี๋ยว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 
ไอ้ไอ้ ไอ้พี่น้องทีมาเอา
เดี๋ยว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  แม่งเบ้ยมึงฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่อง กูบอกว่าเดี๋ยว
โอ้โหเอาซะเอ๋อไปแล้วเอา
เดี๋ยว เอ้ยผลงานเพลงของตั๊กแตนชลดา
อะไรอ่ะ
ขอเป็นคนถัดไป
เจ๋วเลย
ขอโทษเพื่อนวันนี้เราเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
เอาล่ะที่เราทำไปเนี่ยเพราะเราห่วงเพื่อนถ้าวันนั้นเพื่อนคืนข้าชัยพรเพื่อนต้องตายแน่เอาไว้เราสองคนปรับความเข้าใจทีหลังตอนนี้อภัยกันนะ
นันทาวดีจอมขวัญพี่จะเด็ด พอพี่ทำศึกเสร็จ จะเด็ดจะลีมาหา
ทำไมเสียงดีอ่ะ
สุดท้ายนายอย่าไว้ใจสอพิญญาห่วงห่วงแม่ดวงที่ โอ้ยหน้าเหี้ยตบให้กระสับ
โอ้โห
มึง
มึงปลุกก็ได้
มึงยังไงมึงยังไง
โอ้โหที่ผายเพิ่แป๊บได้เฮียขึ้นบ้านแล้ว
จระเข้
ไอ้เข้เข้มึงเนี่ยประตูเฮียที่ไหนจะสวยอย่างกู
นั่งเรียบร้อยไอ้ที่มาเนี่ยตลอดก็ติด
เป็นอะไร
ทับหางครับ
เก็บเต้
ขอโทษครับ
เสียสัญชาติเฮียนั่งทับห้างตัวเอง
โอ้ยทับทับหางเลยครับ
ทับกระเจียวตัวเอง
แม่
เสียสัญชาติ
ไอ้สัตว์เสียสัญชาติมึง
ตกลงกำนันจะรับผมไว้เลยหรือเปล่าครับ
รับไว้ทั้งสองคนอยู่ด้วยกันด้วยความสามัคคีแต่บ้านของกูมันมีกฎ
มีกฎ
เอานอกออกไหนต้องระวีระวังบ้านกูมีทั้งหมดสามห้อง
ครับ
ห้องที่หนึ่งคือห้องพระ
อ้อย
พี่อ้อยพี่อ้อยพี่อ้อย
ไอ้ควัน
สายสาย
วันอะไรครับตายครับ
อ่านี่ขอบคุณครับลิเก
ครับผม
นี่ลิเกนี่อย่างนี้สมควรให้เขานะเพราะว่าเขาเป็นลิเกหลัก
หลักยังไงครับ
นั่งเป็นหลัก ขอบคุณครับ
พี่อ้อย
ห้องที่หนึ่ง
เป็นไง
คือห้องพระ
ครับ
จะไหว้พระขึ้นไปห้องพระได้
ครับผม
ห้องที่สอง
ตรงไหนครับ
คือห้องของกูกับอีเพื่อน
โอ้โห
ห้องนี้สำคัญนะ
สำคัญยังไง
อย่าทะเลอะทะล่าเข้าไปนะ
ไปไม่ได้ด้วย
โดยเฉพาะเวลาสองสามทุ่มเนี่ย
เป็นไงครับ
ไม่ได้นะ
ไม่ได้ด้วย
เอากูกำลังถวายเจ้าที่กันอยู่
ถวายเจ้าที่
เอาแต่วงบรรเลงแล้ว
ยังไงครับถวายยังไง
ตาดาดาดาตาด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 าตาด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 าตาดาดาดาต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 าตา สวยงาม
คืออะไรครับเนี่ยแห่แห่นาคเหรอครับ
ไม่ได้แห่นาค
อ๋อระวงย้อนยุค
ไม่เกี่ยวกับระวงย้อนยุค
แล้วมันคืออะไร
เอ้าตาดาดาดาไง
มันคืออะไรเหรอครับ
ในห้องสองคนกับเมีย
อ๋อหมอลำ
ไม่มีหมอลำ
ลำซิ่ง
ตาดาดาดาตาตาดาดาดาตาดาดาตาตาตาดาดาดาตาดาดาดาตาดาตาตาดาดาตาตา
เฮ้ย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 
โอ้ย
อ๋อระวงย้อนยุค
ไม่เกี่ยวกับออสโฟเอ
ลำตัด
ไม่เกี่ยวกับหวังเตะ
เพลงอีเซล
ไม่เกี่ยวกับขวัญใจสีประจิต
จิตสีประจัน
ขวัญจิตสีประจักษ์
สีประจัน
สีประจัน
เอาไปซื้ออยู่นู่นอีกล่างหนึ่ง
แล้วมันเกี่ยวกับอะไรครับ
มึงไปมั่วมึงไป
มึงก็ขำมุกตัวเองบ้า
ชอบแบบคิดได้ไงเก่ง
โอ้โหตบมือ
ไม่เกี่ยวกับอะไรกับมัน
เกี่ยวกับตะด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 ะ ไอ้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  ไอ้ที่ผ่านนี่แม่ไอ้ที่หาเรื่องอาบน้ำใหม่อีกแล้วมึงเนี่ย
ยังไง
เออต้องอาบน้ำเชื่อกู
แล้วห้องที่สามห้องอะไรครับ
ห้องที่สามคือห้องลูกสาวกู
ครับผม
อีชมพูกับอีสายพินห้องนี้สำคัญลูกสาวกูนะมันแปลกแต่ก็สมัยเด็กๆแล้ว
เออ
ครับ
นอนเสื้อผ้าไม่ใส่แล้วใส่ผ้าถุงนอน ดึกๆไปดูนู้น ผ้าถุงถกมาถึงคอนู้น แล้วกูก็แปลกเป็นห่วงลูก
อืม
ต้องคอยไปเดินดูลูกพอผ้าถกถุงถึงคอปุ๊บ
ผ้าถุงทก
ผ้าถุงถกครับ
ปะถุง
ผ้าถุงทก
ผ้าถกถุงมาเลย
ผ้าถุงถกถึงคอ
ผ้าถุง
เมื่อกี้กูพูดว่าอะไร
ทกทกอะไรไม่รู้
ผ้าถุงถกถึงคอ
ผ้าถุงถกถุงคอปุ๊บ
ไปมึงพูดคำอื่น
พอผ้าถุงเลิก พอผ้าถุงเลิกไปถึงคอปุ๊บ กูก็ต้องเดินเอาตะเกียบปิดที่ปิด
เออ
อืม
ก่อนจะขี้ปิดกูก็ต้องเปิดดูก่อน
ง่า
แม่เหมือนของอีเพื่อนเมียกูเหมือนกัน
เหมือนยังไงครับกำนัน
เอ้าอีเพื่อนนี่ อย่างก็ลานมัน
อุ้ยใหญ่หรือ
เหม็น
พูดทำไมอ่ะ
ถ้าอย่างนั้น
ขอตัวก่อนนะครับ
ผมสองคนขอตัวไปพักก่อนนะครับ
โชคดีแยกย้ายหลับนอนอีหนูไป
ไปเพื่อน
ไป
ไปนอนไปนอนไปนอน
เข้าห้อง เข้าห้องหลับห้องนอนส่วนมึงก็กู
ยังไง
วันนี้ บนยอดมะขามเทศ
ไป
เมื่อเข้าใจกันแล้วระหว่าง เพลิงกับ